สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกัน สาม เกมนะครับผมกับพี่ปลื้มนะถามว่าบทลงโทษอะไรก็ไม่มีนะผมคิดขึ้นมาเล่นๆกันเฉยๆนะฮะก็คือจะหนึ่งหนึ่งกันเกมแรกเราจะใช้เป็นสตาร์นะครับ เราจะใช้สตาร์เกมแรกนะครับ แล้วก็
ก็
ถ้าสมมุติว่าใครแพ้ก็จะมีสิทธิ์เลือกตัวในเกมถัดไปนะครับผมแต่มีข้อแม้ว่าต้องเล่นตัวเดียวกันนะฮะทั้งคู่เลยนะครับผม ไม่ว่าผมจะแพ้แล้วผมเลือกตัวนี้ แล้วปื้มก็ต้องเล่นนะครับ ต่อให้ปื้มจะเล่นไม่เป็นปื้มก็ต้องเล่น สมมุติว่าปื้มแพ้แล้วปื้มเลือกตัวที่ผมเล่นไม่เป็น ผมก็ต้องเล่นนะฮะมา
ต่างคนต่างฝ่ายเท่าเทียมกัน ไม่มีใครเสียเปรียบ
กูพูดดังๆทำไมกูไม่ค่อยได้ยิน
<laughs> ไม่มีใครเสียเปรียบเออนั่นแหละง่ายๆก็เชิญนะ
อ่ะนะฮะ แป๊บนึงโอเค
จะชนะไหมเนี่ยเซต้าเนี่ย
ชนะละเออชนะแล้วนะชวนละแป๊บนึงเช็คก่อนว่า
<laughs> ชนะ
record ยังโอเค record แล้วนะฮะ มากดแล้วนะหนึ่งสองสาม
ไปโอเคเซต้า
ตาต้านะครับทุกคนตาต้านะตาต้า
<laughs> ดูดูโลกก็ <laughs> รู้แล้วอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่รู้มันไม่ได้วัดกันกิโล
มา โอ้ damage เวทแรงกว่าเยอะเลยสี่สิบสองเลยเหรอโอ้โหแรงเกินไปเปล่า
กูพูดดังๆอะกูบอกไหมกูไม่ค่อยไดี
<laughs> แรงเกินไปเปล่าเออ
เออมันก็ไม่แรงไปหรอกปกติอะครับเฮ้ยเฮ้ยมึงโปปะเนี่ยเฮ้ยตีกูแรงวะเฮ้ย
ไม่ได้โปรครับแค่แค่แฮกเลยไปเหรอเฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เอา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 คิวไม่โดนอีก
โอ้มันตีแรงยังวะ
เก็บรูน
โอ้
อยู่ใกล้อยู่ใกล้รูนได้เปรียบ
เกินไปอยู่ใกล้ลุงก็เกินไปเนาะโอ้เออลืมไปแข่งกี่ตัวเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
โอ้ต้อง
เจ็ดตัวจบใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคได้
ผมน่าจะแพ้นะทุกคนดูทรงละเดี๋ยวออมก็จะบินแล้วเนี่ยบินสวนกันนั่นปีกตก
บินไม่ไม่ติดสแต็กครับทุกคน
อ๋อเสียดายออมเล่นเซต้าได้ mega kill มาแล้วนะทุกคนผมยังไม่เคยได้ mega kill เลยนอกจากฟลอเรนติโน
กูยังไม่เคยได้เมกาคิวเลย นอกจากฟลอเรนติโน่
ชิบหายแล้วกูตายปะเนี่ย
คลิปจะไม่ค่อยพูด คลิปจะเงียบๆหน่อย
<laughs> พวกผมก็อย่างนี้อยู่แล้วเวลาเล่นด้วยกัน
เวลาจริงจังไง
เออเนี่ย
เสียเปรียบตอนนี้แหละ ไม่มีอันตีเนี่ย เสียดายนะ โอ้โห อุ้ย
ไม่ได้
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าออมมีอันติหรือเปล่านะทุกคน น่าจะมีแหละ <laughs> เขาเงียบไว้
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เนี่ยยืนแต่ในป้อมแล้วก็อากาศจะเคาน์เตอร์กูอย่างเดียวเงี้ยเหรอ
เฮ้ย ปีกหัก ปีกหัก ปีกหัก
โอ้ ออกออกนอกบ้านบ้างก็ได้นะ
ก็ออกอยู่ เมื่อกี้ก็ออกอยู่
ออกออกเฉพาะตอนมีอันติอะ
มา มาแล้ว มาแล้ว
ออกนอกบ้านบ้างก็ได้นะ
ไม่มีอันติก็ ใครมา
นี่ค่อนข้างเสียเปรียบนะทุกคน เราโดนนำอยู่สอง
โอ้ยเขาจะบินสวนมาแล้วนะคุณ ผมดูบินสวนครับ โอ้โห
เอาคืนไม่ได้ตัวเดียว สกอร์สกอร์มันค้ำคออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่สกอร์คำขอ
ไม่อย่ามาไม่มองหน้ากูสกอร์มันค้ำคออยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยอะ
ห่างก็แค่ตัวเดียวเอง เฮ้ยแบตจะหมดปะเนี่ย สี่สิบกว่า น่าจะได้อยู่
นี่น่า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 จะทันสามเกมอยู่แล้วมั้ง
มันก็รีบ
ทัน
เฮ้ยทำไมบินได้แค่สามมาเกินไป ไงทุกคนผมเล่นเสียเปรียบละ
อืม ตัวอะไร ปิ้งเอา มาดูเก่ากินป่ะ
เกินไปเปล่านะ
กูฟิกมาทำไมเนี่ย
เออเสียฟิกนะใหญ่ เอ้ยปีกหักเฉยเลย หิวแล้วตอนนี้ อ้าวชิบหายแล้วปีกหัก ว้าวจะกูกันเวทเลย ไปเลยจ้ะ
เกือบแล้วนะเกือบเกือบรอดอีกแล้วนะเกือบรอดอีกแล้วนะ โคตรมันมันมันแบบมันมันหงุดหงิดเลยทุกคน รองเท้ายังจำเป็นอยู่ไหมเนี่ย จำเป็น
น่ะปีชอบหักอีกแล้ว ยืนแช่อีกแล้วทุกคน อะไร โอ้โห จบครับทุกคน ผมกดยอมเลยเพราะว่า
เรียบร้อย เจ็ดเกมเจ็ดเจ็ดตัวเรียบร้อยแล้ว
เจ็บเจ็บตัวพอดีแล้วนะครับ โอเค เกมแรกผมก็เป็นฝ่าย แพ้
เกมต่อไปเลือกตัวเลยเกมเกมต่อไปเลือกตัวเลยมันต้องพูดดังๆแล้วกูลืมอีกอะ
<laughs> เกมต่อไปฟลอเรนติโน
ปาเลน ได้เลย อันนี้อันนี้คือกะกะจะเล่นแบบต้องต้องชนะผมเท่านั้นไงเอาตัวถนัดตัวเองไงเออมาได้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 ยังไงก็ได้ครับผม
เล่นมาสี่ร้อยกว่าเกมแพ้โห
เล่นมาสี่ร้อยกว่าเกมแพ้โห
คือคือคือแบบตัวถนัดตัวเองยังไงก็ต้องชนะผมแบบนี้ครับเออนะ นะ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 
ฟลอเรนนะ
คนละ skin กันต้องมันต้องคนละ skin กันกูสับสนดอก
งงดอก <laughs> จริงๆออมก็มีมันเช่ามันให้เช่านะ
เฮ้ยจริงๆผมไม่มี skin นะครับทุกคนผมเป็นคนไม่ค่อยเติมเกมนะครับพี่ปื้มนี่เติมนะครับเป็นคนที่เติมเกมเยอะมากๆนะครับผมแต่พี่ออมเนี่ยไม่เติมเลยนะครับอืมพี่ออมนี่คนดีนะครับผมเป็นคนที่แบบ รู้จักใช้เงินในทางที่ถูกนะครับทุกคนอืม
สาธุ
พี่ออมไม่ไม่เคยเติมเกมนะครับอืม
ขอให้มันจริง
<laughs>
ขอให้มันจริงเถอะ เห็นไหมออมเคาน์เตอร์ผมแล้วออมเคาน์เตอร์ผมแล้วครับทุกคน
เคาน์เตอร์แปลว่าอะไร
ต่อเนื่องไง
ไม่ใช่เคาน์เตอร์แปลว่าสวนครับ <laughs>
อืมโดนกดต้นเกมนี้มันยากนะเนี่ย
แล้ว rune ผมเอา rune เลยมาไม่ผมผมเอา rune เวทมาทุกคนผมเอา rune เวทมา
ตอแหลเปล่า ปลาดอกแม่นนะแต่ลาไม่ได้เล่นน้อย
เสียเสียเปรียบเงินเสียเปรียบเรื่องเงิน
ใช่ใช่เงินโอ้โห นำเป็นพัน
เงินนำทำอะไรก็ได้จริงนะทุกคนเกมนี้ ก็แค่ต้นเกมไม่ใช่เหรอ
โอ้โหดอกเจริญพรละดอกกู
เฮ้ยทุกคนผมตาย
เกมเล่นแล้วต้นเกมเล่นผมแล้วโอเคหนึ่งเท่า
เรียบร้อยฮะทุกคนป้อมยิง
อยู่ใกล้รูนอีกแล
เอาแต่เปรียบเอาแต่เปรียบ
้ ว
<laughs> ได้ลูน ได้แต่ลูนนี้อ่ะ งุนหงิดนะงุนหงิดจริงนะ โอ้โอ้กวนตีทำไม มั่วมาก ไปแล้วไปแล้ว วิธีเล่นๆนะ รอลูน กูกลับบ้าน <laughs> รอลูน ได้ได้ลูนยัง
ไม่ได้ เพราะว่ามันเก็บไปแล้ว
<laughs> อุ้ย skin นี้มันลำไม่ค่อยลื่นมันต้อง skin อุลตร้าแมนอะ
ใช่ ขนาดอะ เล่นไอดีพี่ยังไงดิ
จริง โอ้ชิบหายได้รูนอีก
น่ะเสียเปรียบตรงดอกนี่แหละ
เขาต่อ combo ยากนะคนเล่นฟอร์เรนอะ
นั่นอะไรอะเนี่ย โดนโอ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อมันต่อคอมโบได้อะโอ้
ต่อ combo ได้เพราะดอกไม่ทะลุตัวเรารู้ step ต่อ combo ก็ดี
เสียดายวะ ทำไมดวลกับคนอื่นแล้วมันยังไงยังไงวะ ดวลกับคนอื่นเนี่ยโอ้โห
ชนะตลอดเนี่ยเหรอ
เจ็ดตัวเอามาเจ็ดศูนย์ก็มี ดวลกับมึงแปลกๆวะ
กูโป
นั่น เนี่ย เห็นไหม
นี่ดอกหมดอีก cooldown ไม่มีฮะยิงถ้าเมื่อกี้ผมออกไอ้นั่นมาที่มันชื่อ Spear of Longinus อะทุกคนแต่มันถ้าผมออก Spear of Longinus มาผมน่าจะต่อได้แต่มันจะวิ่งไม่เร็วนะครับผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่ใครถนัดเลยนะเรื่องของ
เฮ้ย
อันนี้อันอันตีใกล้เกิน
อะไรวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมตั้งใจขู่ทุกคน หายละ
นี่พอคอมโบได้ <laughs> เขาก็หนีทันอะไรเนี่ย
ช่วงนี้ฟอเรนมันต่อคอมโบยากเพราะบั๊กมันเยอะครับทุกคน
ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้ตายแล้วเนี่ยตายนานแล้ว
บั๊กอันนี้อ่ะบั๊กไอ้ passive ไม่ขึ้นก็มี บั๊กต่อทะลุตัวก็มี
แบ่ง กับแม่ เดี๋ยวกูแกง
อุ้ย ใช่เหรอทุกคน
ลุงมาแล้วจ้า นั่นไงโอ้โห มาที่ลูนตลอดเลย ทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นวะ โอ้เสียดายว่ะ ไม่ไม่มีก่อเกิด
แคบตะวันที่เหลือจากมันเอามาคั่ว คั่วใส่ไข่ดาว อืมคือแกง ไม่กินเพราะแค่ ไข่ดาวกินไหม ไอ้ที่เมียมันติดเป็นไข่
อุ้ย เกินไปจริงอ่ะ ร้อยทุกคนแพ้นะฮะ
ไม่อู้อย่างนั้นเนี่ยอู้ญี่ปุ่นมันเหมือนอู้พัด
เกมเกมต่อไปเอาลอเรียว
ต่อไปออมลอก
เกมต่อไปเอาลอเรียว
ฆ่ากูเธอตอนเลี้ยวนะ
ไม่บอกทุกคนผมผมไม่เคยเล่นลอเรียวนะครับ อ่ะเจอละ
โอ้ ชนะสองในสามเนาะสองในสามก็คือตอนนี้แพ้ก็คือแพ้เลย
สองในสาม อ่าอ่า
รอเลี้ยว อี <laughs> มีไหนเนี่ย
อะไรไงอะไรไง
skin คนละ skin เลยเอา skin มาเดียวกันเลยเท่ๆดิ
สองต้อง อันนี้
skin แรกเลยงั้นอะ skin แรก
อันนี้ก็คือฟักทอง
skin default อะ skin แบบ skin original อะ
ไม่เป็นไรโอ้พูดดูพูด
เพราะว่าผม เพราะว่าผมเอา Purify มาครับผมก็น่าจะแพ้ครับทุกคนเกมนี้
ใช่ไหม
ดูดูไปก่อน ดูดิดูดิทุกคนเขาเขาเล่นลอเรียวเป็นเนี่ยที่ผมตั้งใจให้ปื้มชนะออกคลิปเลยเนี่ย ผมเล่นไม่เป็นนะครับลอเรียว
อ๋ออ๋อ
ถ้าท้ายเกมมึงเล่นกูยับแน่เลย
เกิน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 
โอ้โหชนะเกมเดียวชนะฟอร์เรนตัวเดียว
คือนะครับทุกคนผมเล่นฟอร์เรนไม่ช่ำนะครับอืม เนี่ยเนี่ยคือแบบคือต้องต้องชนะผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ <laughs> คือเอาฟอร์เรนมา
ชนะไหมล่ะ
ชนะไง ครับครับก็ชนะไงครับ
ก่อนนี้ผมแพ้ยับเลยนะฟอร์เรนอ่ะ
อืมซื้อหน่อยนี่ อืมซื้อหน่อย ตีด้วย
บัลเลยสามสอง
คือว่า คือมันป้ามันมีหัวกระจีนเนี่ยป้าจีนไปให้แม่เอาหัวไว้ให้
เอาเข้าโปรครับ
แน่แน่นอนอยู่แล้วครับผม
หัวเจ้า มันหัวทั้งคู่เลย ปลาเกลือ
ไอ้เหี้ย
อืม
เจริญพร แพ้สองตา
สองในสาม
ฮะ
สองในสาม
สองในสามนี่ ก็ชนะอยู่เป็นตัวเดียวอะ เล่นเป็นอยู่ตัวเดียวเอาวันๆอะ
จริงนะทุกคนอันนี้คือเล่นแต่ฟอร์เรนในเวลาอยู่กับผม
เฮ้ย มันได้เป็นหลักสูตรแล้วครับทุกคน
อ่อนให้อ่อนให้
นก
โอ้มาทำไมเนี่ยตัวเดียวเนี่ยอีกสองตัวมันชนะแล้ว
ไหนทัวแงน
ได้ป้อมก็ดี
เขียนไม่เอาครัวหรือว่าข้างเก่ง อืม
แต่งแล้วแหละ
นอกครัวมันยังไง
ไก่ยังวะพี่
รองเท้าห้ามขาย เราเรียกอ่ะ
เอาไว้ลดคูลดาวน์
ก็ใช่ไงมันลด cooldown แต่กูเห็นบางคนมันก็ไม่แบบไม่ได้ลด cooldown นะ มันเอาเลย โอ้ย ผมไม่ออกแล้วนะผมเอาเอาบิน แล้วก็ อ่าขานี้ ผมไม่รู้นะเราเรียกผมออกออก
รองเท้าสองข้าง
ข้างเดียว
ก้างป่า เดือนเนาะ
ไม่เป็นไร
มันก้างปลา
ยอมยอมลดลอม
รู้แล้วว่ายังไม่ดื่มนี่กำลังก้าง
ยอมคูดาวนาน
กูดาวนาน
ก้างหาเหรอแม่ เออก้างหา
บวกเลยไหม
มา
หรือรอของเต็ม
ไม่ต้องรอ บวกเลยแบตจะหมด
ผักกาดหมดละ ผัดหมูสนอะ
โอ้ที่จบไหมเนี่ย ไม่ไม่ไม่ให้ไม่ต้องกดยอมนะยังไม่ถึงเจ็ดตัวนะ
ต้นหอมก็เอามาต้ม มาเมิน
ยังไม่ถึงเจ็ดตัวนะยังไม่ถึงเจ็ดตัวนะ
อืม
จบไหมเนี่ยวันเนี้ย
แบบนี้ ก็หามันคือผัดที่ผัดแถวนี้
โอ้โหมันแรง โอ้โหชุดเดียวตายเจริญพร โอเค
โอเคนะครับผม
หรือว่าสกอร์สกอร์ไม่นำไกลเท่าไหร่ก็เท่าๆกันแต่ละเกม
นะครับผมเรียบร้อยไปแล้วนะครับถือว่าพี่ปลื้มชนะพี่ออมคือฟอร์เรน นะครับผมคือฟอร์เรนไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอลาตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย